ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับเกี่ยวกับการอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทยเลยครับกับประจำวันที่ สามสิบ เดือนมกราคมของสิ้นเดือนวันนี้เลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมกันหน่อยครับใครที่เข้ามาดูแล้วและยังไม่กดติดตามครับช่วยกันกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับมุ่งทะยานให้ขยับก้าวไกลที่สุด สองหมื่น ผู้ติดตามในภายปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยครับประเด็นข่าวสารแรกของนี้ครับเบสขอพาคุณผู้ชมครับมาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกันหน่อยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของโค้ชเตี้ยนั้นครับได้สาดวาทะเด็ดเลยเลยครับหลังประจวบแพ้ต่อบุรีรัมย์ครับหยุดสถิติไร้พ่ายในบ้าน สิบแปด เกมติดต่อกันเลยครับโดยเราย้อนไปเมื่อคืนกันหน่อยเลยครับกับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวที่พีทีประจวบนั้นครับเปิดบ้านพ่ายต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับในศึกบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่ ยี่สิบ เลยครับหยุดสถิติไม่แพ้ใครในบ้านไว้ที่ สิบแปด นัดมี ยี่สิบแปด คะแนนครับรั้งอันดับที่ แปด ของตารางล่าสุดเลยครับและซึ่งโดยล่าสุดเลยครับไฮไลท์หลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือของพีทีประจวบก็ได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวเลยครับว่าไม่อยากพูดถึงดราม่าและก็ไม่อยากให้สมาคมแบนกรรมการชุดนี้ด้วยไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ครับที่มันดราม่ามีหลายจังหวะมันจบไปแล้วก็เรียนสมาคมอย่าแบนกรรมการชุดนี้ให้เป่าไปเรื่อยๆอย่าแบนให้รับกันไปทั่วๆผมไม่ได้มีอะไรเลยครับเรื่องนี้ไม่จำเป็นเกมหน้าเราเล่นในบ้านพยายามที่จะกลับมาเล่นใหม่ชนะใหม่และก็ก้มหน้าก้มตาทำให้ทีมยกระดับได้ดีกว่านี้และหนีโซนตกชั้นผมยังย้ำเหมือนเดิมเลยครับว่าถ้าคุณเมื่อไหร่ที่คุณยังไม่แตะสามสิบสองแต้มคุณจะไปแลดที่ไหนกล้าไปพูดเลยว่าคุณยังอยู่ในทลีกไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องระวังไม่ได้เวอร์ผมพูดเรื่องนี้จริงทั้งนั้นแม้กระทั่งเรื่องผู้ตัดสินผมก็พูดเรื่องจริงยินดีกับบุรีรัมย์ชนะแต่ก็อาจจะมีเรื่องของความไม่สหามนิดหนึ่งถ้าชนะขาดเขาชอบอยู่แล้วแต่มันไม่ขาดง่ายแค่นั้นแหละครับโอ้โหอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังโค้ชเตี้ยเลยครับก็ต้องบอกว่าวาทะหลังเกมของโค้ชเตี้ยนี่เด็ดขาดอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเกมใดไหนและเฉพาะก่อเกมกับบุรีรัมย์ก็วาทะเด็ดเสมอมาอยู่แล้วแหละครับจากนั้นครับข่าวสารที่สองครับเรามาต่อที่ทางฝั่งของการท่าเรือ เอฟซีกันหน่อยครับเมื่อมีการอัปเดตออกมาจากนายกสมาคมเลยครับอย่างมาดามแป้งได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าได้คุยกับประธานท่าเรือครับมีแผนที่จะทำสนามให้รองรับในถ้วยเอเชียเลยแหละครับโดยทางฝั่งของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนานครับ ซี อี โอ ของเมืองไทยประกันภัยและอดีตประธานสโมสรของการท่าเรือ เอฟซีและณขณะนี้ครับก็เป็นนายกสมาคมเลยครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าได้คุยกับประธานสโมสรคนปัจจุบันอย่างคุณสาระล่ำซำน้องชายของมาดามแป้งที่จะมีแผนครับทำสนามฟุตบอลให้รองรับการจัดการแข่งขันฟุตบอลถ้วยระดับเอเชียให้ได้นั่นเองนะครับและโดยซึ่งหลังนี้ครับล่าสุดเลยครับในเนื้อหาข่าวนั้นครับมาดามแป้งได้ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมเลยครับว่าจริงๆที่แป้งเคยพูดไป คลองเตยมีสนามฟุตบอลเป็นสนามที่เล็กไม่มีรูแปงได้บอกไปว่าแปงเป็นนายกสมาคมแปงก็ได้ลาออกไปเพื่อความสวยงามเพื่อมารยาทแต่ในความเป็นจริงต้องยอมรับทีมการท่าเรือเป็นทีมที่แป้งทำมาสิบปีประธานสโมสรคนใหม่ก็เป็นน้องชายแป้งก็ได้มีการพูดคุยกันว่าสนามแพทสเตเดียมที่เรามีอยู่ไม่สามารถรองรับการแข่งขันระดับ เอ ซี แอล ได้ก็มีแผนที่จะทำสนามให้รองรับได้แต่ในแผนในอนาคตแป้งก็คิดว่าต้องคุยกับผู้บริหารการท่าเรือแห่งประเทศไทยเนื่องจากทรัพย์สินทุกอย่างเป็นของการท่าเรือแห่งประเทศไทยโดยที่จริงแล้วเรามีแผนแม่บทการท่าเรือที่ทำไว้และแป้งได้มีโอกาสคุยกับผู้อำนวยการการท่าเรือโดยท่านกล่าวว่าสนามกีฬานั้นน่าจะมีความเป็นไปได้ซึ่งอยู่ในส่วนหนึ่งของสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยทั้งนี้ครับแป้งก็ยังไม่เห็นแผนผังเต็มเลยครับที่จะใช้พื้นที่ส่วนไหนบ้างซึ่งมีพื้นที่ สองพัน ไร่เป็นพื้นที่ใหญ่เป็นพื้นที่ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเพราะว่าติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาการที่จะมีแผนพัฒนาสนามฟุตบอลและเอาสนามฟุตบอลนี้นอกจากเล่นฟุตบอลแล้วเอามาจัดการแสดงจัดคอนเสิร์ตหรือเปล่านั้นแป้งคิดว่าอันนี้มันอยู่ในแผนของผู้บริหารการท่าเรืออยู่แล้วแหละครับนี่เลยครับกับการที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลไทยเลยครับเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปเลยครับว่าแผนที่จะสร้างสนามใหม่ให้กับการท่าเรือจะเป็นจริงหรือไม่แต่ถ้าเป็นจริงครับก็น่าจะเป็นสนามที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยเลยครับเพราะว่าจะมีบรรยากาศที่จะได้เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาในการแข่งขันฟุตบอลให้กับแฟนบอลได้ดูด้วยแหละครับข่าวสารที่สามครับถือว่าเป็นบุพเพสันนิวาสแรงดึงดูดแล้วแหละครับอย่างทางฝั่งของคุณเปาวรินทรก็ได้ที่จะเป่าเกมของเมืองทองสามนัดติดต่อกันแหละครับโดยก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของเมืองทองยูไนเต็ดนั้นครับได้เคยส่งหนังสือทักท้วงทลีกเลยครับหลังทราบผลการจับฉลากผู้ตัดสินที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการแข่งขันนัดที่สิบเก้าโดยผู้ตัดสินที่จะทำหน้าที่ในเกมนั้นก็คือคุณวรินทร์สัตย์ดีเลยครับที่เคยโดนแบนจากการทำหน้าที่ผิดพลาดในเกมที่เมืองทองพบกับบุรีรัมย์แต่ซึ่งในเกมนัดล่าสุดครับแมตช์เดย์ที่สิบเก้านั้นครับก็เป่าไว้เมืองทองนั้นครับเป็นฝ่ายเอาชนะหนองบัวไปสองประตูต่อหนึ่งแต่ซึ่งสำหรับผลการจับฉลากผู้ตัดสินครับที่จะลงทำหน้าที่ในศึกบอลไทยลีกหนึ่งประจำฤดูกาลนี้แหละครับนัดที่ยี่สิบนัดที่จะเกิดขึ้นนี้แหละครับในระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองกุมภาพันธ์ครับที่ออกมาเป็นที่แน่นอนเลยครับก็คือคู่ระหว่างสุโขทัย เอฟซีครับที่จะเปิดบ้านพบกับเมืองทองก็ยังคงได้ใช้คุณวรินทร์สัตย์ดีเลยครับเป็นผู้ตัดสินชี้ขาดในเกมดังกล่าวอีกด้วยแหละครับซึ่งเท่ากับว่าทางฝั่งของเปาวรินทร์นั้นครับก็จะได้ลงทำหน้าที่ในเมืองทองลงแข่งขันเป็นจำนวนสามนัดติดต่อกันแล้วแหละครับข่าวสารที่สี่ครับใครยังจำกันได้บ้างครับอดีตนักเตะของเมืองทองและ บี จี ครับอย่างทางฝั่งของเดนิส บุญญาเลยครับแนวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีครับได้ตัดสินใจเลยครับย้ายกลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดกับโครเอเชียหลังไปประสบความสำเร็จกับ บี จี ปทุมในศึกไทยลีกเลยครับโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของนักเตะที่มีชื่อว่าเดนิส บุญญาเลยครับได้เข้าไปร่วมเปิดตัวกับสโมสรอย่างทางด้าน เอ็น เค โลโคโมติวาซาเก็บเลยครับในลีกของโครเอเชียซึ่งปัจจุบันครับสโมสรนี้ครับรั้งอันดับเจ็ดของตารางอยู่ในตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของเดนิส บุญญานั้นครับก็ได้ย้ายเข้ามาค้าแข่งกับ บี จี ปทุมครับในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม หลังจากนั้นครับก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเมืองทองเลยครับใช้งานในช่วงเลกแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบสี่ ซึ่งลงเล่นไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการครับให้กับทัพเมืองทอง แต่ก็ไม่สามารถทำประตูและแอสซิสต์ช่วยทีมได้เลยเลยครับหลังจากนั้นครับก็ได้ตกลงร่วมกับ บี จี ปทุมเลยครับสโมสรแม่เลยครับยกเลิกสัญญากันด้วยดีทั้งสองฝ่ายซึ่งล่าสุดครับก็ได้ย้ายกลับไปอยู่ในลีกบ้านเกิดแล้วแหละครับข่าวสารปิดท้ายของนี้ครับขอปิดท้ายที่หลังการจบเกมการแข่งขันฟุตบอลของทางด้านช้างเอฟเอคัพกันหน่อยครับคู่ของแบงคอกกับหนองบัวพิชญ เอฟซีที่จบกันด้วยเจ้าบ้านเลยครับเปิดบ้านเอาชนะไปถึงสามประตูต่อศูนย์ล่าสุดเลยครับทางฝั่งของโค้ชแบนครับออกมาเปิดใจเลยครับว่าเป็นเกมที่อึดอัดมากเลยครับเพราะเป็นบอลนัดเดียวครับลูกทีมจึงต้องเล่นด้วยความอดทนเลยแหละครับโดยล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของโค้ชแบนนั้นครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะอึดอัดและน่ากลัวเขาพยายามที่จะบอกกับน้องๆในเรื่องของการยืนตำแหน่งการสร้างเกมรุกและเล่นด้วยความอดทนเพราะมันเป็นบอลนัดเดียวมันอาจจะยื้อถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเราก็ต้องอดทนกับมันเพราะถ้าเราเสียประตูให้เขาก่อนเราจะตามยากก็ต้องชมหนองบัวเลยครับที่ทำการบ้านมาดีเราเองก็น้องๆเลยครับก็เหมือนกันที่มีความอดทนจนสามารถทำได้ถือเป็นอีกหนึ่งเกมเลยครับที่ค่อนข้างที่จะหนักก็เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้เรา rotation มา สองสาม แมตช์แล้วเลยครับต้องพยายามที่จะหมุนเวียนผู้เล่นให้มีความสมดุลและ support กันให้ได้ทุกๆเกมก็ยังทำตามเป้าหมายอยู่ครับเพราะยังมีอีกหลายเกมเยอะเหมือนกันเลยครับตอนนี้ครับก็ถือว่าแบกสถานการณ์ได้ดีอยู่เลยครับซึ่งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของแบงคอกนั้นครับก็จะเปิดบ้านเลยครับรับการมาเยือนของนครราชสีมาบราซีครับในวันที่สองกุมภาพันธ์ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามของทางด้านทรูสเตเดียมเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ